ซินเจียอยู่อีชินยิงว่าใช้ แต่ตูไม่มีใช้แล้วตอนนี้ เอ้ยเราเลือกกันไว้อยู่แล้วเอา hard ดีกว่าเพื่อความแบบสนุกของคนดู ไม่รู้ว่ามันมาเล่นไงวะโหมด mission ไหม อ่ะเราไม่มีให้เลือกตัวเลย คือไปอย่างนี้เลยเหรอ เล่นยังไงวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมไม่เคยเล่นในคอมว่ะอ๋อโอเคโอเค ปัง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  มาดิโอ้โหอ้าว เฮ้ยหรือว่ามันยากไปวะ ไม่ถนัดเลยแป๊บนึง มา ผมปรับปุ่มแล้วปรับปุ่มแล้ว thank you มอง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 มาดิ <laughs> ว่าผมจะเล่นไหวไหมเนี่ย นี่เล่นโหมด hard เลยเนี่ย ไม่ถนัดยังไงไม่รู้ผมรู้สึกผมอยากเอาจอยมากเลย <laughs> แต่ว่ามันไม่มีจอยอะดิจอยหมดปังอุ้ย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 ยังอยู่ยังอยู่ หลบซิกแซกได้จดหมายรักมาหนึ่งอัน ปืนพี่มันร้อนไงอย่ายิงอย่ายิงไม่เอาอย่าเรียกพวกดิแค่นี้ผมก็จะตายแล้ว <laughs> อุ้ยแหลกเลยเหรอเกมนี้แหลกเลยเหรอ โอ้ยผมอยากได้ปืนว่ะไม่มีปืนแล้วอ่ะปืนพกมันกระจอกอ่ะเอ้ยแต่มันให้ปืนเยอะเหมือนกันนะ grenade นี่ผมไม่ได้ใช้เลยอุ้ยรถถังรถถังเปี้ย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 งเจ่อบ้านเลยแล้วกันบ้านไม้เนี่ยบ้านไม้โอ้โหโอ้โหเฮ้ยโอ้ยไม่โดนไม่โดนโอ้โหโดนเต็มเต็มโอ้หัวโยกเลยแป๊บนึงลูกพี่ครับลูกพี่ <laughs> ทิ้งระเบิดนี้มันขนขึ้นได้ไงวะ ไอ้มันขนได้ไง โอเคแต่เราได้น้ำมันเราได้เลือดมาผมอยากเจอบอสแล้วว่ามันจะยากขนาดไหนวะลองดูดิ โอ้โหรถถังไอ้กดอะไรนะกดอะไร grenade นะ C นี่หว่า รถถังนี่โอ้โห ไม่น่าแรงอะรถถังเรา <laughs> รถถังแบบหน่อมแนมมากเอ๊ยยังอยู่ลงมาเพื่อนขอของหน่อยดิหรือว่านี่บอสวะไม่ใช่ใช่ไหม บอสแล้ววะผมเจอบอสแล้วไง เดี๋ยว <laughs> เฮ้ยมันถุยน้ำลายอุ้ย มันผมจำได้ว่ามันกระโดดได้ผมก็ลืมเลยไม่ได้เล่นนานไปหน่อยเฮ้ยยังหลบยังหลบยังหลบอุ้ยนี่กดผิดต้องโดด <laughs> ผมตั้ง spacebar ไปนี่ดีกว่าอุ้ย โดนมะโอ้โหโดนเต็มเต็มต้องทิ้งยาเลย โอ้โห โอ้โห ผมอยากเล่นในหัวกล้วยมากกว่า มันชื่อไอ้หัวไอ้นี่มันหัวกล้วยผมเรียกมันหัวกล้วยอยู่แล้ว แต่ผมอยากเล่นในตัวที่มันใส่แว่นอ่ะ ผมว่ามันหล่อดี หล่อเท่ดีเท่ด้วยใส่เสื้อเหลืองแสกผม ไม่เล่นว่ะ mission one เอง เคลียร์แล้ว mission one นี่มีกี่ mission 5ป่ะถ้าจำไม่ผิดหูเกมนี้นานแน่เลยแชท ตัดนานเลยบอกเลยไป เมื่อไหร่ผมเนี่ยเอ้ยอะไรอะมาเป่าอะไรอะนี่มาเป่าคาถาพญายมเอ้ยตัวใช้โล่นี่ก็เอ้ยนี่มันยุคไหนแล้วมันใช้ดาบไอ้บ้าเปล่าขอของหน่อยครับลุง ได้10 บาทเข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็วเร็วเร็วเข้ามาเข้ามา มันเดินไม่ได้หรอมันเดินไม่ได้ว่ะแล้วผมจะเก็บตุ๊กตาหมียังไงผมอยากเอาไปให้ลูก เฮ้ยโอ้ เฮ้ยถ้าผมตายผมจะเริ่มใหม่ไหมเนี่ยอุ้ยอย่าใช้ของแรงไม่ดี ใช้บาซูก้าเลยเหรอนี่แค่คนนะ นี่แค่คนอ้าว อ้าวโอ้ ใครบอกผมตายผมยังเกิดมาได้ <laughs> เนี่ยผมอยากได้ตุ๊กตาหมีมันคืออะไรเอ้ยมีกบด้วยเหรอ นี่กระโดดยิงกระโดดยิงอีกทีเฮ้ยอันนี้เริ่มลวนอันนี้เริ่มลวนเปรี้ยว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 กลืนน้ำลายอยู่แชท <laughs> เฮ้ยไม่ระเบิดวะลบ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 พี่ตัวตึงพี่ตัวตึงเอ้ยผมมีระเบิดผมไม่ได้ใช้อีกแล้ว มันอยู่ข้างล่างมันเหมือนไม่โดนเลยนะเว้ย damage อย่างเงี้ยเอ้ยอะไรเนี่ยมันนอนอาบแดดอะไร อ้าวสวยแล้วขึ้นก่อนขึ้นก่อน <laughs> เฮ้ยมาวิทน้ำวิทน้ำอ้าว โดนปลาเขมือบเฮ้ยปืนผมหายเลย Rocket Launcher หายอีกรอบหนึ่ง เอ้ยมันจะมาโชว์เจียวอุ้ยยังตายอีกเริ่มไม่ไหวแล้ว <laughs> เริ่มไม่ไหวแล้วนะ เริ่มยากเนี่ยขีปนาวุธมันเยอะเกินงี้เล่น normal ดีกว่า part หน้าค่อยเล่น normal นะเฮ้ยอะไรอีกอะ บอสอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่ดิมันก็เรือธรรมดาดีกว่า อุ้ยทำไมกระสุนมันยิงช้าจังเลยเฮ้ยนี่ก็ไออะไรนะระเบิดล็อกเป้า ยี่ห้อไหนวะเนี่ยผมขอดูหน่อยดิผมอยากได้บ้างจัง ผมยังใช้ระเบิดโบราณอยู่เลย อุ้ยถึกด้วยยานลำนี้ล็อกเป้ามาลงไปให้หมดอุ้ยอะไรอะ S นี่มันคืออะไรวะ SOS อุ้ยลูกซอง shotgun shotgun ไปไกลๆซะผมมาช่วยลุงแล้วลุงเฮ้ยมันจะอะไรนักหนาเนี่ยเฮ้ย <laughs> แทงลูกซองลูกซองนี่ไป เฮ้ยลูกซองมันยิงอันนี้เข้าไปเนี่ย <laughs> ปาระเบิดไป ยังไงเดี๋ยวก็ได้มาเพียบอยู่เลยได้บูมมาอุ้ยผมมองไม่เห็นเลยเนี่ยเอาแล้วมาเจอแล้วไงบอส Rocket Heavy Machine Gun เปียงลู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 เฮ้ยนี่มันกระสุนอะไรวะกระสุนวิญญาณเปล่า <laughs> กระสุนวิญญาณเปล่าอุ้ย หรือว่ามันต้องรีบยิงวะผมว่ารีบยิงแน่เลยเพราะเมื่อกี้ มันเหมือน มันโดน damage อะสะพานอะ อย่าดิกระสุนมันช้านะเว้ย เร็วไปก็ไม่ดีช้าไปก็ไม่ดีเนี่ยแล้วช้ามันหลบยากเว้ยอุ้ยนี่มีสั้นก็ชนะว่ะโทษทีว่ะน้องนี่มันคือมันจะพังแล้วหรือว่ามันคือแบบไอพ่นมันวะอ้อไหลขาด ผมยังไม่ตาย ปัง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 เฮ้ยมันระเบิดแล้วโอ้แจ๋วเลย ชนะอีกแล้ววะนี่หรอ hard นี่ hard จริงหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมคุยอยู่ผมคุยอยู่อย่าสอดอย่าสอด อ้าวไม่น่าเลย อะไรวะช่วงนี้นี่ผมเปราะบางจังเลยเฮ้ยแปลว่านี่คือบอสที่แท้จริงครับผมเจอบอสที่แท้จริงแล้ว ดูทรงมันให้อะไรมาโหให้เหรียญโคตรไร้สาระเลย เฮ้ยเครื่องบิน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 เบี้ยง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 เฮ้ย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 เยอะเกินเฮ้ยหลบไม่ทันหลบไม่ทัน โอ้มีทั้งตัวปีนขึ้นมามีทั้งเครื่องบินทิ้งระเบิดเกตแกเนตแกเนตมาแล้ว มาแล้วครับลูกพี่ ต้องนั่งรถไฟด้วย เอ๊ะและขึ้นขึ้นลงลงนี่คือ โอ้โหรู้แล้วผมรู้แล้วครับมันคืออะไร หรือว่ามันให้หลบวะโอ้ย พูดแรงจัง เพราะว่ามันให้หลบแน่เลยโอ้ย โอ้ยแตกซะ ไม่มีนี่เลยโอ้โห ยากเหมือนกันนะไอเนี้ย ถ้าผมมีจอยนะผมใส่ไปแล้ว ผมไม่ตายตัวเลยนะผมมีจอยอะ แต่โทษทีว่าไม่มีเฮ้ยมาทิ้งขี้เว้ยทิ้งขี้โอ้ยอ้าวเด้งมาข้างหน้าก็ไม่บอก เอามีดเฉือนมาหน่อยได้ปะโอ้โหใคร ดีไซน์ missile วะแบบยิงออกมานี่ไม่พุ่งนะ หยุดอยู่กับที่ทิ้งตัวเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดเลยนี่มาแล้วโอเค ต้องอยู่ในแถวนี้ดีกว่าเอ้ยระเบิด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 ดิระเบิดดิ ระเบิดดิเอื้ออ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 ้อ อย่าหลบหลบโอ้ยเอ้ยยังอยู่ยังอยู่ผมยังอยู่ไงมันเล่นอะไรมันเล่นอะไรเนี่ยโอ้ยมันเล่นอะไรหลบหลบหลบเอ้ยผมอยากได้ heavy machine gun drop ให้ผมด่วนผมไม่มีทั้งระเบิดไม่มีทั้งอะไรเลยมีแต่ปืนพกอย่างเดียว กระสุนนะ infinity โอ้ย มันหลบยากหลบเย็นจังเนี่ยอยู่ตรงนี้ดีกว่าโอ้ยเดินไปรับอีก heavy machine gun ได้โปรดเฮ้ยแต่เรามีระเบิดแล้วนะ อ้าวยังใช้ไม่ทันไรแตกเหมือนกัน มาว่ะ ผ่านเหรอ ทำไมผมไม่เห็นมันทำท่านี่เลยอ่ะไม่เท่เลย ผมอยากได้ท่าที่มันแบบ วางปืนลงแล้วก็หัวเราะอ่ะ <laughs> อยากได้ท่านั้นอ่ะ โหด่านละ10ด่านละ6 นาทีเลยเหรอ น่าจะ5 นาทีแหละเอ้ยผมคิดว่าน่าจะ5ด่านนะ Heavy Machine Gun Heavy Machine Gun โลบโลบให้หมดผมจะช่วยประชาชนผมจะช่วยประชาชน เฮ้ยลูดลูดโอ้ยแหลกโอ้ยแหลกเฮ้ย <laughs> หน่วงหน่วง หน่วงมากพี่หน่วงพี่หน่วงโอ้ยกระปืนหมดอีกแล้ว Heavy Machine Gun หมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยง หมดเกลี้ยงแล้ว ใครวะโอ้โหยังจะโดนสุดขอบแมป จึน อะไรเนี่ยอย่าปล่อยศัตรูไว้ข้างล่างเอ้ยนี่เมื่อกี้อะไรอ่ะผักโขมเหรอผักโขมเน่านี่ แอะ โดนถึงไหม หรือว่ามันให้แบบยิงขึ้นไปวะโอ้โหแล้วจะยิงยังไงวะเนี่ย เดินตกอีก โอ้โหยังไงวะเนี่ย ปาระเบิดเล่นไป โอ้โห โอ้ไม่แตกว่ะทำไมมันไม่แตกวะ เฮ้ยลงไปดิอ้าวผิดทางอยู่ยังหันหน้าผิดทางอยู่ แตกดิแตกดิแตกดิโอ้โห ด่านนี้ล่อไปอีก10 นาที มันต้องมานั่งเข็นอะไรด้วยเนี่ยแล้วข้างล่างก็มีตัว ปี นี่รัวรัวจัดนิ้วรัวจัดนิ้วรัวจัดโอเคไม่รัวแล้ว ระเบิดเถอะมายิงปูน โอ้ย ยิงปูน <laughs> โคตรจะยากยากกว่าบอสอีกมั้งอันนี้ แต่ผมก็ไม่หวั่นไม่หวั่นอยู่แล้วเอ้ยกระสุนว่าอะไรนี่อะไรเนี่ยนกกระเหว่านี่น่าจะนกกระเหว่านะ ก็ไม่โดนหรอกเอ้ยมาขี้มูกย้อย เฮ้ยหรือว่ามันต้องขึ้นไปจริงๆวะผมว่ามันต้องขึ้นไปแน่เลย นั่นแหละต้องขึ้นไปวะ ต้องขึ้นไปวะโอ้โห มันมากี่คนวิ่งฝ่าเลยแล้วกันมา เฮ้ยเฮ้ยยังรอดยังรอดยังดวงนี้ไอ้นี่ใครเนี่ย ไอ้นี่ใครอ่ะเปลืองกระสุนฟรีอีก เฮ้ยมันกดลงยังไงวะ อุ้ยมันกดลงยังไงอ่ะ นี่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 เจือนเจือนมาเจือนอีกอุ้ยอ่ะมันตบมันตบ ผมโดนมันตบหน้าเลยว่ะ เฮ้ยทำไมมันปาเหมือนคนไม่มีแรงเลยเฮ้ยตัวแดงอะนะตัวแดงอะนะ เฮ้ย come on boy ตายซะ come on boy ตื่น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  rocket launcher rocket launcher rocket launcher โอ้นี่ก็ grenade ไม่หยุดเลยมันพกยังไงวะโอ้โห อีกแล้ว <laughs> ไปคุยกับยมบาลอีกแล้วคุยโคตรบ่อยยมบาลเฮ้ยมาปิ้งย่างปิ้งย่างสไตล์เกาหลีเหรอ อุ้ย อุ้ยลูกซองลูกซอง ลูกซอง มาดิทำไมเสียงตัวอะไรอีกเนี่ย ไม่วะมันแค่แบบกองทัพทหารมาบุกอย่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยสูงไปตายอีกตัว <laughs> เฮ้ยตายเป็นผักปลาเลย grenade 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 ปัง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 ระเบิดสิวะระเบิดสิวะ เฮ้ย นี่มันถังอะไรเนี่ยโคตรจะถึก <laughs> ก็ด่านนี้ผมไม่เคยเล่นเลยวะมันมีด้วยเหรอวะแค่ซากตึกถล่มเฮ้ยอีกแล้ว เฮ้ยมันนอนอะไรกันเนี่ยอ่ะยิงไม่ได้เว้ยโอ้โหมาถึงก็โดนเลยมารับเสิร์ฟรับเสิร์ฟ นี่พังสิ ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงฟรียิงฟรีจุดยิงฟรีเฮ้ยอย่าลงมาอย่าลงมา พี่ลงไปช่วยน้องไม่ได้อะน้องพี่ต้องจัดโอ้ยหน้าสะบัดเลยโดนเหมือนโดนต่อยอ้าวแล้วมันอยู่เตี้ยกว่าอ้าว อ้าวไปพัง <laughs> พังเลย อะไรวะ หน่อมแนมเกินโอ้ยเฮ้ยมันมาโชว์หัวเข็มขัดนี่น่าจะเป็นเด็กช่างโอ้ยเด็กช่าง โอ้โหมันเรียงอะไรกันตรงนี้ โดนระเบิดเด้งดึงระเบิดเด้งดึง ขออาวุธดีๆหน่อยลูกซองมา Rocket Launcher อ้าว โอ้โหต้องเล่นข้างล่างด้วย <laughs> ต้องเล่นข้างบนน่ะ ต้องเล่นข้างบนน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 กับระเบิดเยอะจังเลย เฮ้ยโอ้โห อุ้ย laser beam เอออุ้ย อุ้ย แล้วปืนพกเมื่อไหร่ตายเนี่ยโอ้มีปืนกลมีปืนกลอ๋อมันยิงข้างๆไม่ถึงนี่หว่าเอ้ยมันยิงตรงกลางไม่ถึงตรงกลางนี่มีแต่ป้อมปืนใหญ่เท่านั้นนะที่จะยิงถึงเนี่ยโคตรแรงเลย laser beam จริงๆมันก็แรงหมดแหละเพราะว่า one shot one kill นี่ไงโดนเข้าไปหนึ่งที มันไม่ลงไปหรอวะระเบิดขออุ้ย นี่ไม่ทันเก็บระเบิดเลย อุ้ยสวยดิ Rocket Launcher Rocket Launcher เฮ้ยเยอะแล้วเยอะแล้วเยอะแล้วผมยังไม่ได้ยิงป้อมข้างๆมาเลยยิงแต่ป้อมหลักก็ไม่หวั่นอ่ะก็ถ้าป้อมหลักก็แตกอ่ะ นี่พังไปแล้วฝั่งนึงโอเคถือว่าเล่นง่ายระดับนึงโอ้ยไม่ได้ดูพื้น ไม่ได้ดูพื้นอ่ะ <laughs> เฮ้ยแตกดิแตกดิขอปืนอีกทีโอ้โหไม่ใช่ปืนว่ะมันเป็นระเบิดลงไหมเฮ้ยลงอยู่ลงอยู่ลงอยู่ ลงอยู่หรอเอ้ยจะเดินตามทำไมอ่ะ มันจะมาตามทำไมวะ อุ้ยลูกซอง ยิงไม่หยุด ลูกซองนี้มันยิงไม่หยุดระเบิด โอ้ Rocket Launcher เอ้ยมันยิงถี่มากเลยเนี่ย ดูดิ ยิงถี่เกินแต่แตกพอดีชนะอีกแล้ว ด่านนี้ถือว่านานอยู่ นี่ผมจะตัดลงเที่ยงทันไหมเนี่ย <laughs> จะลงเที่ยงทันไหมนะ ไม่มีคนช่วยเลยตายบ่อย เกเน่เกเน่มันเจอลิงกระเด้าลมอยู่อะ เฮ้ยผมเบื่อนี่ว่ะ เบื่อมันว่ะอ้าวอ้าวอ้าว เนี่ยอยู่ดีมันกระเด้าลมอยู่แป๊บนึงมันจะขึ้นไปยังไงวะ ผมขึ้นไปไม่ได้อ่ะ จบอ่ะแล้วผมโดนอะไรอ่ะ คือผมโดนอะไรผมโดนแบบมัน assassin อ๋อมันโดน assassin นี่หว่า กระโดดฟันคิดว่าเท่มากมั้งก็เท่จริงอ่ะก็มาดิเดี๋ยวผมใช้มีดเป็นเพื่อนมาผมใช้มีดเป็นเพื่อนมา ผมใช้มีดเป็นเพื่อนโอ้ ผมใช้มีดเป็นเพื่อน <laughs> มันเยอะเกิน ลงมาหน่อยดิลุง อ่ะผมช่วยลุงไม่ได้เหรอ โอเค แปลว่าเมื่อกี้ผมต้องกระโดดขึ้นแต่ว่ากระโดดไม่ผ่าน กระโดดไม่ผ่านไปรูดให้หมดรูดให้หมดโอ้ อุ้ยมันลงมาไม่บอกว่าตาย ไม่บอกแหละว่ามีตายด้วยว่าแบบมันหน้าผาตกมาแตกอะไรประมาณนั้น โอเคจะได้ระวังเนี่ยจะระวังมากขึ้นแล้วอย่างน้อยก็ไม่มีตัวอะไรมาทำลายมายิงผมเอ้ยมาเล่นอะไรเนี่ย อุ้ย ลืมไปตัวสูงลืมไปหมด อุ้ย rocket launcher อีกแล้ว โอ้ยเกือบหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลเอ้ยอะไรอ่ะ นี่มัน โอ้โห อะไรเนี่ย เอ้ย อย่ามาทำทรง missile ติดตามนะ ผมอยากได้รถถังคันใหม่อ่ะ ไม่ใช่คันนี้ โอ้โห โอ้โห โอ้ยหน้าโยกอีกแล้ว หน้าโยกอีกแล้ว <laughs> พังซะ ไอ้ป้อมปืนปัญญาอ่อนเนี่ย โอ้ผมไม่ได้ช่วยลุงเลย ลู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 ปังปังปัง โอ้ย เฮ้ย น้ำมันก๊าซสวย ถึงจะเพิ่มไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็เถอะแต่ก็ถือว่าดีกว่าไม่มี โอเค นี่นัดเดียวร่วงโอ้โหผมเปลี่ยนปืนไม่รู้กี่ปืนแล้วเนี่ย <laughs> มีปืนอื่นให้ผมไหม บางทีปืนดีๆหายหมด เฮ้ย นี่บอสอีกแล้วเหรอ อุ้ยหน้าโยกเลย โอ้โหสองคันเลยเหรอสองคันคันเดียวก็เกินพอ คันเดียวก็เกินพอแล้วนะ เว้ยเอ้ย เฮ้ย คันข้างล่างแตกเอ้ยคันข้างบนนี่มา เล่นข้างล่างก็ได้ โอ้เล่นข้างล่าง มันกดลงยังไงอ่ะ เนี่ยเป็นไอเนี่ยที่ผมงง ปัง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  heavy machine gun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  ระเบิด grenade โอ๊ย เออ จบแล้วใช่ไหม น่าจะยัง อ่ะจบแล้วว่ะ เอ้ย part 2ถือว่า เอ้ย part 4ถือว่าเร็ว เมื่อกี้มีกี่อันนะ6ปะ6ใช่ไหม6 mission <laughs> ยาวบอกเลยคลิปนี้ยาว เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรอะนานๆทีใช่ไหม นานๆทีผมเอาให้สัก20นาทีไป พร้อมปะ แล้วผมปาระเบิดทำไมเอ้ยป้า อ้าว ป้าไปไหน ป้าน่าจะรีบไปซื้อของลดราคา มีแมวอยู่ข้างบนด้วย มีแมวต้องมีมี่ เพราะเขาไม่ได้จ่ายต้องห้ามพูดชื่อแบรนด์อุ้ยนินจาอีกแล้วทำไมช่วงนี้มันเจอแต่พวกทหารนินจาวะ อุ้ยอู้ คุมทรัพย์คุมทรัพย์คุมทรัพย์ แต่ตายไปไม่ได้ใช้อ่ะไม่มีประโยชน์เลย โอเค launcher อู้ปืนไฟว่ะ อุ้ยโอ้ยมันเล็บประทัดมันเล็บประทัด โอ้ยอ้าวเมื่อกี้ผมกดหมอบแล้วนะ หรือว่าเมื่อกี้ผมไปปรับใหม่วะเออผมไปปรับใหม่เนี่ยเลยดาวมันหมายถึงแบบเหมือนก้มอ่ะ โอ้ยอ้าวลงไม่ได้อีกเจริญแล้ววะ อ้าวแล้วผมทิ้งทำไมเนี่ย เออเฮ้ยแล้วผมทิ้งรถถังเฉย งงเลย ผมนี่งงเลย งงกันว่าทำไปเพื่ออะไร หลบไปดีรถนี่ก็เกะกะคนก็ใช้รถยี่ห้อเดียวหรือไง <laughs> ใช้อยู่ยี่ห้อเดียวอ้าวอ้าวโอ้โหมาบินต่ำมาก เครื่องบินบินต่ำมาก ต่ำขนาดนี้ผมว่ายิ่งกว่า Dogfight อะ ยิ่งกว่าทอมครูซอีกมั้งเนี่ยทอมอะไรนะ Top Gun จะบินต่ำขนาดนี้อ่ะ ผมมันจะแตกเมื่อไหร่วะเนี่ย Heavy Machine Gun Heavy Machine Gun Heavy Machine Gun อีกแล้วรออีกแล้วรอ วัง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 อุ้ยถึงเฮ้ยมันมาอะไรเนี่ย ข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มา เลือกไม่ถูกเลยผมจะเอาเอ้ยมีจดหมายลกรักเอ้ยจดหมายลก <laughs> จะมารักหนึ่งผมอยู่ โอ้โหหมดอีก มีแต่ควักปืนแล้วเอ้ยแล้วมันไม่ยิงวะอ๋อยังมีอีกอันหนึ่งอยู่มันยิงทีละอันนี่หว่า เฮ้ยมันทำตรงตกใจอะไรวะ เมื่อกี้มันเกาเจียวเหรอเมื่อกี้มันเกากระดอเฮ้ย มีรูปหื่นกามโอ้โหหน่วยพีชีพขับมอไซค์ ไม่เอาครับไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวติดเหลืองโอ้รถถังอีกคันว่ะ มันนินจาอะไรอ่ะโอ้โหรู้แล้วทำไมมันถึงให้มาเฮ้ยเฮ้ยมันมาแกะอะไรเฮ้ยเฮ้ยมันมาแกะอะไร อูหลัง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 ปัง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  แตกสิวะ อุ้ยโอ้โหอุ้ยหมอบ โอ้โหไม่ได้ตั้งหมอบไว้นี่หว่า ผมไม่ได้ตั้งหมอบไว้ไงหลบไม่ได้เลย โอ้โหหน่วยพีชีพมันเยอะเกินว่ะ ดูดิ อันนี้ก็แตกสักทีเหอะข้างหลังกดดันเหลือเกิน กดดันเหลือเกิน <laughs> ลงมาลุง เฮ้ยมีหมาโอ้โหหมาเต็ม เฮ้ยเราต้องสู้กับหมาไหวไม่ใช่วะ ไม่ใช่หมาจะเป็นรถอะไรไม่รู้ น่าจะรถช็อกโกแลตรถช็อกโกแลต แต่มีรถถังอยู่ข้างหลังด้วยผมว่าเดี๋ยวมันยิงมาแน่มันจะปล่อยออกมาแน่นอนเฮ้ยแตกแล้วเหรอไหวไม่ใช่วะโอ้โหผมจะหลบยังไงเนี่ย ผมจะหลบยังไงครับช่วยบอก ผมทีอ๋อมันใกล้ๆนี่หว่านึกว่าแบบสุดขอบฟ้านกกาโบยบินโอกากินหน้าเริ่มแจ่มใสเริ่มเมเราไว้เนี่ยเริ่มร้องมั่ว <laughs> เฮ้ยมัน burn ไม่ burn เนี่ย มันปาถึงไหม เฮ้ยถึง อุ้ย เดี๋ยวถ้าสมมติผมไปใต้ท้องรถผมจะตายปะ ผมจะโดนมันไอ้นี่ไหมเฮ้ยรอดอยู่โอ้โหหากินหากิน <laughs> หากินจากข้างหลังข้างล่างไงอย่าไว้ใจงูเห่าหางกระดิ่งได้ไข่วะเนี่ยมีวาโนะยามาดะ โดนิเซน ชื่อ ไม่อยู่คนละประเทศทั้งนั้นเลยแต่หน้าเหมือนกันเดะ ผมก็งงเหมือนกัน เคลียร์ mission 5 final เลยนี่ไง mission final start ลงมาลุง เฮ้ยไอ้นี่ก็ตีเนียน <laughs> นี่ตีเนียนเฉย ผมเคยเล่น PS2 ไอ้มันจะเป็นเหมือนแผ่นแบบแผ่นผีอะ ที่แบบ มี6ภาคแล้วให้เลือก6ภาคเลยอะเดี๋ยวมันบางภาคคือมันภาคซ้ำกันอะ <laughs> ไม่รู้เอาภาคมันจะมาหลอกทำไมก็ไม่รู้ มัวเสียเลย อุตส่าห์ซื้อด้วยความมั่นใจนี่เกมวัยเด็กเกมสมัยมันเกมวัยมันของคนคันๆเฮ้ย อ้าว นี่เจือนเฮ้ยเฮ้ย ปืนไฟปืนไฟเผาเผาโอ้โห นี่หน่วยพีชีพอยู่แล้วเหรอวะ อุ้ยแหลกแหลก อุ้ยแหลก ใจเย็นนี่ลูกพี่อ่ะแล้วลุงไปไหนอะลุง โอ้โหให้เหรียญทองผมไม่ได้ต้องการเลยผมไม่ได้ไปแข่งกับใครนะเนี่ย ผมต้องการกระสุนปืนผมได้ต้องการปืนอะเอ้ย มีหรือเปล่า มีหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหโดนลูกยาง Heavy Machine Gun เนี่ยโดนเจือนเขาให้รถถังอ่ะโดนเจือนเขาให้อุ้ยมีงูหางกระดิ่งโอ้โหโดนเหยียบ มีงูเห่าหางกระดิ่งน่ะโอ้โหรถถังเยอะมากภาคนี้รถถังเยอะมากแม่แมตช์เนี้ย mission นี้รถถังเยอะมากผมก็ตายเยอะมากเหมือนกัน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนเสิร์ฟ โดนเสิร์ฟ อะไร แตกไปหมดลุงขอร้อง อุ้ยแล้วอยู่ข้างบนเต็มอะไรอีกเนี่ย ผมช่วยคนอยู่ เหอะเอา แบนมาเวเท่แล้วไงอ๋อ โอ้โหเอาจริงดิ นี่คือยิงปืนว่าปืนใหญ่ปืนใหญ่ นั่งสิ นี่เปี้ยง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 บอกเลยเปี้ยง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 โอ้ยคุมยากจัง ดักตรงนี้เลยไม่ไปไหนอะวนมาวนมาดักอยู่ตรงเนี้ย แล้วมันจะยิงข้างล่างไงวะโอ้โห อุ้ย พวกนี้นี่ นั่งอีกทีเพื่อความสบายใจพรุ่งนี้เที่ยงเมื่อไหร่อีกแล้วเหรอทำไมชอบเล่นมุกนี้จัง <laughs> มุกนี้มุกหากินช่องเหรอ มาโคตรบ่อยมุกนี้ อุ้ยอุ้ยแหลกมันคุม แตกซะ มีระเบิดขีปนาวุธนะลุง ไอ้นี่ก็แตกสักทีเถอะ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหโอเค โอเคเลย มาเล่นประทัดเอ้ยผิดทางผิดทาง ผิดทางยิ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 งโอ้ไม่นะระเบิด ระเบิด แตกสิวะไม่ นี่โอ้โห ยากว่ะด่านนี้ด่านอะไรวะ เฮ้ยมาเล่นมอไซค์อะไรเนี่ยเด็กแว้นหรอพี่เป็นเด็กแว้นหรอโอ้ย เด็กแว้น ไม่อยากจะบ้าตาย <laughs> ยิงอีกยิงอีกยิงอีกปีงโอ้โหเด็กแว้นเต็มเด็กแว้นเต็ม เด็กแว้นเฮ้ยหลบหลบ หลบเฮ้ยขึ้นไปดิหันขึ้นไปดิหันขึ้นไปดิ โอ้โหมันยิงไม่โดนเลยตัวกลางอ่ะไอตัวนั้นอ่ะโอ้ ยิงไม่โดนเลย Heavy Machine Gun นี่เอาระเบิดไป โอ้ยิงไม่โดนเลย <laughs> ยิงแบบ ดวงแข็งอ่ะดูดิกระสุนมันไม่ไปเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ไปตามเหมือนปืนที่เราถืออ่ะ เฮ้ยเอาว่ะเกยตื้นเกยตื้นมาไม่ต้องเอา missile ขึ้นมาหรอกหนักเปล่าๆจบแล้วเหรอโอ้โห เฮ้ยชะนีชะนี ขอของให้ดิลุง ลงมาดีมาก ดูหน้าที่ดีนี่ โอเค อีกแล้วนะ เครื่องบินอีกแล้วเอ้ยไม่ใช่เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นี่อีกแล้วเหรอ เออ ตื่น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 นินจา พวกนี้น่าจะมาจากญี่ปุ่นกัน กระโดดนึกว่าเป็น assassin นึกว่าเป็นแบบพวกนินจาไง เฮ้ยทำไมรถถังมันพังยับเลยวะ เฮ้ยมันได้ลิงกระดอ ได้ลิงกระเด้าลมมา โอ้โห อะไรอะบอสเหรอ บอสเหรอ ใช่ด้วย โอ้โห แล้วปืนหมด กระสุนไม่กระสุนระเบิด ระเบิดตั้ง21ลูกยังไม่ได้ใช้เลย อะไรวะ โอ้ยโอ้โห ไม่โดนเลยเปลืองมาก อะไรอีกวะเนี่ย โอ้ยทำไมโลกเราไม่มีไอ้นี่แบบนี้บ้างวะเฮลิคอปเตอร์อย่างนี้บ้างวะโอ้ยอาวุธครบเครื่องเลย แล้วก็บินตามยังจะบินตามมาอีกไอ้ลุง ไอ้หนวดเอ้ย Heavy Machine Gun เมียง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 โอ้นึกว่ามันจะชนพื้น เสียเลย มันให้ไอ้นี่ยิงอย่างเดียวเลย ชื่ออะไรอ่ะเอ้ยยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วอ๋อมันจะยิงแค่ข้างบนนี่มาเอ้ยแหลกโอ้ยแหลก <laughs> โอ้ยแหลก อ้าวกระสุนหมดนี่มาระเบิดหมดครับท่านผู้ชมครับ ระเบิดผมหมดไปแล้วเฮ้ยมันอ๋อมันยิงไอ้นี่ได้โอเค เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมันจะทิ้งระเบิดเหรอ โอ้โหโอ้ยไม่นะ Heavy Machine Gun Heavy Machine Gun ให้ผมก่อน ยิงอยู่นะนี่ผมยังยิงอยู่นะยังยิงอยู่เรื่อยๆนะไม่แตกสักทีนะน่าจะควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้วเฮ้ยผมก็ควันจะขึ้นแล้วเหมือนกัน โอ้โหตึงมากตึงมากตึงมากยิ่งกว่าเล่นเกมยิงปืนยิ่งกว่าเล่นวาโลตึงสุดๆโอ้โหลูดขนาดนี้ <laughs> ลูดขนาดนี้พี่ก็ให้ผมตายเถอะไปมอบมันเหลือ60วิแน่มีเวลานับถอยหลังเลยเหรอผมไม่เคยสังเกตเลยนะเว้ยเกมเนี้ยว่าแบบมันมีเวลานับถอยหลัง เฮ้ยโอ้โหเกือบ Heavy Machine Gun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  ยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไปไม่นะอย่าเล่นอันนี้นี่มันแรงไปโอเคอ๋อแปลว่ายิงได้ครับเราก็โง่ตั้งนานหลบไหนมาดิมาคุยกับผมหน่อยดิไอ้ลุงสรุปช่วยได้คนเดียวจริงจริงจริงมันคืออะไร อะไรวะจบแล้วเหรอ Mission all over จบแล้วครับเป็นไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ผมด้วยถึงจะเล่นนานไปหน่อยนานแหละประมาณ20นาทีได้ <laughs> พอดีอะลงเที่ยงพอดีเนี่ยเหลืออีกครึ่งชั่วโมงเที่ยงพอดีเขาเรียกว่าชินเจียอยู่อีชินยังไม่ใช้